สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
มื้อนี้มากับน้องสาวแล้วก็มากับพี่นาง <laughs> มาขี่รถเขาเจ้าเนาะทุกคนมื้อนี้อันสิพาอ้ายเพิ่นสิพาไปซื้อกระเบื้องเนาะทุกคนเอามาใส่วัด เป็นอันกระเบื้องปูพื้นนั่นแหละบ้านเฮาเอิ้นกะโล ไปซื้ออยู่หลักสามสิบห้าเนาะทุกคนอยู่เมืองจำพรขี่รถเพิ่นไปตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังไปถอนเงินอยู่เพิ่นเอาเขามาจำนำเลยเนาะแบบแบบมันเวลาเขาเจ้าอันเฮ็ดนาแล้วเนาะทุกคนแบบแต่ละปีนะผู้ใดได้ข้าวหลายก็สิเอามาจำนำอยู่โรงสีจักเขาเอิ้นว่าจำนำบ่ว่าหรือเอามาฝาก
มาฝาก
นี่นะทุกคนเอามาฝากไว้อยู่โรงสีใหญ่ ก็คือแบบว่าราคาข้าวนะถ้ามันขึ้นมันลงเขาเจ้าก็สิไล่ให้ตลอดเนาะแม่นแม่นบ่เอ่ย
อืม แม่
<laughs> คือแบบอันตอนช่วงเขาเฮ็ดนาแล้วใหม่ๆเนาะทุกคนแบบข้าวนะราคามันก็สิถูกแต่ถ้าแบบเฮาปะไว้เฮิงนี่แบบราคามันก็สิขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าน้ำหนักมันนี่ก็อยู่เก่าเนาะตอนเฮามาฝากนะเขาติดจักกิโลก็อยู่ส่ำนั้นมันก็สิได้ราคาดีเนี่ยเนาะทุกคนเพราะว่าข้าวตอนนั้นเฮาปั้นแล้วใหม่ๆเนาะน้ำหนักมันสิหลายเขาเจ้าก็เอามาฝากไว้ อันนี้ก็เป็นอัน
ไก่น้อยนกเขาลูก
คล้ายๆว่าธนาคารเขา <laughs> เนาะมาถอนเอาเงิน ถ้าเราถอนเงินแป๊บหนึ่งก็สิไปต่อเนาะทุกคนหลักสามสิบห้าแต่ว่าตอนนี้นะเราออกมาแต่บ้านนะบ่ทันได้ฮอดสองกิโล
นกเขาเขาลูกบ่แม่นไก่
นกเขาก็ว่าไก่ <laughs> ไก่น้อย นกเขาตู่เขาจะเลี้ยงนกเขาตู่
คือไก่หน่อย
อืมบ่เว้ากับบ่เว้า
นี่บ่ต้นลี่ก็จอดอยู่สิเอาเพิ่นไปคนกระเบื้องนำคันได้คน แต่ถ้าพนักงานเขาหลายก็บ่ได้คน
ไอ้คนแล้ว
ส่วนหลายร้านขายเครื่องเขาเจ้าสิมีคนขนอยู่แล้ว แต่ว่าเผื่อไว้ก่อน
เออยังบ่ได้ไกลปานใด
ถอนบ่หลายดอกเพิ่นว่าถอนหกสิบล้าน <laughs> แม่นอยู่บ่
หกสิบล้าน
เมียน่ะเงียบแล้ว <laughs> ถอนหกสิบล้าน ถอนแบบบัดอยากไปเที่ยวยามใดก็มาถอนเนาะทุกคนแบบเราเอาเขามาฝากไว้อ้ายเราเฮ็ดนาหลายได้ข้าวหลายในปีหนึ่งจักโตนวะ
หลายตัวเติม
หกเจ็ดโตนหกเจ็ดตันเนาะทุกคนประมาณ
กัน
บ้านเราเอิ้นก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
ว่าก็ว่าหาหกสิบล้าน
เบิ่ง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 นี่เนาะทุกคนถอนมาแล้วมีแต่ใบพันกีบ <laughs> สิบสิบกว่าล้านนะทุกคนอันนี้เป็นเงินสิบกว่าล้านซื้อรถใหม่ก็ได้แล้วเนาะสิบกว่าล้าน
ได้รู้จัก
<laughs> ล้านกีบเนาะทุกคนได้รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเป็นรถ Honda โลเท่าไหร่อ้ายเดี๋ยวนี้นะเขา
สองพันเก้า
โอ้โลละสองพันเก้าขึ้นอยู่ได้สองพันเก้านี่ก็เกือบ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 อันเกือบเกือบเก้าบาทเนาะ
อืม
ตอนทำมาฝากนี่
ประมาณแปดบาทกว่า
สองพันแปด
ต่อมาผักสองพันแปดตอนนี้สองพันเก้าประมาณเดือนนั้นเดือนสี่เดือนห้านี่ก็ขึ้นอีกแล้วเนาะ
น่าจะขึ้นอยู่หรือนั่นได้นะเขาน่าแซงออกมาเป็นแห่งลมจะ
เออเขาเฮ็ดนาหลายคือมื้อนี้ก็ราคาข้าวก็สิบ่นะ
ถอนเบิดหรือบ่ได้นะ
มันเบิดเลย
ทอนเบิดเลย <laughs> จักจักโตนได้
สี่โตน
อ๋อ
สี่โตนเจ็ด
สี่โตนเจ็ดได้สิบสิบสี่ล้านแม่นบ่
เนี่ย
สี่สี่ตันได้สิบสี่ล้าน
เงินเงินบาทได้ได้จักหมื่น
เงินบาทเนี่ยได้อยู่
มันสี่
สี่หมื่นเนาะสี่หมื่นปลายปลายน้อยหนึ่งนี่เนาะทุกคนเดินทางเข้าเมืองอันนี้ก็อยู่ในเมืองแล้วแล้วก็เข้าเมืองตัวใดอีกอันนี้เมืองซองคอนบ่อนห้าสิบไปเนี่ยเป็นเมืองจำพรนะทุกคนอยู่หลักสามสิบห้าตลาดหลักสามสิบห้ามื้อนี้สิผ่านอยู่สามตัวเมืองสองคอนไซภูทองจำพรเกี่ยวไปโงมา <laughs> บ่ได้ไกลกันดอกหากอยู่ได้เนาะอยู่นานเนาะหากมันเขาลงเพจลงจากฮันที่มันสิยาก
เสียญาติคือมันจะมาขาย
ในนี่เขาบ่ได้ขายแล้วน่าสิน่าสิเป็นอัน
เสียยาบ่
บ่แม่นอันเดียวกันบ่กับตัวนั้น
เจ้านะคือว่าคนละ
เขาเอาปั๊มปอตอทก่อนเด้อ
เสียยาเจ๊กบ่ยะ
นี่เนาะทุกคนบ้านบ้านหลักสามสิบห้าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นทางผ่านจากปากซ่องสวรรค์
เราเลขที่สิบสาม
สวรรค์เป็นทางเลขที่สิบสามแต่ว่าอันถ้าเราไปหันมันสิบ่แม่นทางเลขที่สิบสามเนาะทุกคนถ้าไปสวรรค์เลยสิเป็นทางเลขเก้าเป็นทางเลขเก้า เก้า บี เนาะ เก้า เอ ก็คือทางไปอันไปสวรรค์ไปหาเซโนอ่าเป็นเก้า เก้า เอ แม่นบ่วะจื่อบ่ผิดก็คือสิแม่นเนาะทุกคน
ชื่อได้ปุ่มมันนี่ที่เอาไปถือของของชอบ
อย่าลืม อย่าลืมซื้อปิ้งไก่ใหญ่นะเพิ่น
ซื้อได้ปุ่มแม่ใส่เองบ่
เออ
อ๋อ
งานอื่น
ไฮเทคถ้าใส่ได้ปุ่มมัน
ใส่มันบิ๊กบ่มักบ่บ่เห็นบอดนั้น
บ่หลากหลาย
หัวโยกลงไว้อีก
บ่หลากหลายเจ้าของบ่
เออ
มีคนอยู่อย่างเขารับแล้ว
นี่เนาะทุกคนตลาดหลักสามสิบห้านี่เป็นตลาดใหม่ฮะก็เฮ็ดแต่ประมาณนั้นสองปี
มาจากเขาซื้อเสื้อ
อันนี้เป็นบ่อนที่ว่าเขาเจ้าขายปิ้งไก่ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังสิพาเขาปั๊มปอตอทแล้วทุกคนเพิ่นสิพาซื้อ Amazon เพิ่นเบิกเงินมาสิบ สิบกว่าล้านเลี้ยงเบิดรถก็บ่คนน่ะแข้งบ่ลดแล้วเนาะ ปอตอทลาวเจ้าสิใส่น้ำมันอยู่คันบ่ใส่แล้วจอดทางพี่
ใส่
เอ้ปึ๊บใส่น้ำมันน้ำมัน
เออเปิดมัดมือมัดคืน
น้ำมันกระส่วนนี่ลิตรละ แปดพันสองร้อยสี่สิบ กีบน้ำมันอันแอดซังนี่ เก้าพันสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวไปกดเงินก่อนเด้อซื้อกระเบื้องนี่ได้เงินมาแล้วเนาะทุกคนเราจะไปซื้อกระเบื้องอันนี้เงินเป็นเงินกีบเนาะทุกคนล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบก็ประมาณประมาณ สามพัน เนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแม่นบ่วะบ่แม่นตู้มันนับผิดให้เราสิบสองใบบ่วะ
อืมใช่อยู่
ให้ไปดีเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะโฮมสิกันซื้อกระเบื้อง โอ้ยเนาะทุกคนแบบตั้งใจมาซื้ออาหารนี่แต่ว่า อันนี้เป็นอาหารของเวียดเขาเจ้าปิดเพราะมันเป็นตรุษจีน เสียเถียว เสียเถียวค่าอยู่เนาะเสียน้ำมันนี่ที่เนาะ <laughs> เสียเถียวแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาแวะซื้อนำหนทางเราเบิ่งว่าราคามันสิลื่นกันหลายบ่ถ้ามันลื่นกันบ่หลายก็คือสิได้ซื้อหม้องอื่น เพราะว่า คือสิบ่ได้ขึ้นมาอีกแบบเพื่อสิมีเวลาขึ้นมานะแบบอายแล้วก็เวียกหลายพอค้าข้างัว <laughs>
ตัว
บ่
เอาไก่โตบ่เศร้าหาย
ตอนให้ปิ้งไก่นะตัวตอน
น้ำเด้บาบอ
เอาจากโตเข่าก็มี
แพงแท้
ฮะ
ม่วงไข่ลูกได้
เข่าบ่อยาก
ตัวหนึ่งบ่
ตัวละเช้าบ่ได้บ่
ม่วงเด้ตัวดินต้มได้
น้ำได้บาบอ
เอามาจากโตไข่นกไข่นางนี่
ตัวเดียวหั่นแหละ
มะม่วงเด้ว่าไข่ลูกเด้บาบอ
เอาสองโตสี่สิบห้าไปซาวสื่อเลย อะไรไข่นกนี่เอาจากโต
ยังลาย
มะม่วงบ่ไข่ลูกบ่
ตัวเดียวบ่
ตายแล้วบัดนี้
โดยโดยเข่าเอาบ่เข่า
บ่บ่
มันเผามันเผา
น้ำได้บาบอ
อายุนี่
น้ำบ่มะม่วงบ่ไข่ลูกบ่
จบป้าได้บ่เอาบ่มันเผา
ตรงเดียวบ่
เอาบ่เจ้มะม่วงเจ้
บ่ได้บ่
เดียวแล้ว
เอายังบ่น้ำบ่
เอามะม่วงนี่ซอยเขานะ
บ่ก็ยาบักม่วง
ได้ไก่
มะม่วงไข่ลูกเด้บาบอบ่เจ้มะม่วงไข่ลูกนี่เจ้
เอามันเผาแน่บ่ ไข่ปิ้งเด้อบ่ไข่ปิ้งบ่
มันม่วงบ่อึดดอกที่บ้านเขา
น้ำเด้สิสอนนี่
ตัวดินเด้บ่ตัวดินต้ม
น้ำก็มีอยู่เด้ในรถ
หาก็ได้
มาบ่
แต่เก่านะเราเมาหมดเมาจนเบิดเลยนะแต่เก่านะ
แม่ไก่นะไก่ไก่ แม่เบาไก่
<laughs> บ่เอาอัน
เอาบ่แล้ววะ
เอาเรา
อีบ่แล้ววะ มันเผาบ่บ่ ตัวดินเด้บ่
บ่ดิ
เอาดีกว่าอย่าบอก
บ่นี่บ่ปฏิเสธ
ร้อยห้าสิบพัน
แล้วมีแต่แนวบ่แท้
เฮ้ยบอกปฏิเสธ
บ่ก็บ่ได้ปฏิเสธดอก
เอาบ่ตัวดินนี่เอานะกว่าว่าว่าเอาว่าสิ ตัวดินต้มเนี่ย
ไข่ลูกไข่ลูกเด้เบ้าเอาบ่ไข่ลูกไข่ลูกไหม
เอาบ่ได้บอกเอาบ่ได้บอกบ่ได้ขายแล้ววะ
เรื่องอันจะขายนะยื่นให้ร้านแล้วคันร้านเราจับอันนั้นเราซื้อรถ
ตัวดินต้ม
ว่าซะ
<laughs> บ่เอาซับ
ร้านจับไม่ร้านอยากได้ยังจับเอาโลดลูก
<laughs>
ร้านบ่อยาก
เองหาพัน
โดย
จับเอาโลดอยากได้ยัง
ขอบใจเด้อที่ซื้อซอยเฮาเด้อ
ตลกเลยแล้ววะ
เอานะ
นี่นะทุกคนแบบคันเฮามาตลาดหลักสามสิบห้านี่ก็คล้ายๆกับปิ้งไก่หน้าปงอยู่ทางใต้เนาะนี่นะทุกคนเฮามา
หกสิบมันเป็นยัง
มาสามห่านนะยังบ่ได้กระเบื้องอยู่ บางห่านก็ราคาอันร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งก็คือแบบหนึ่งเม็ดก่อนนะทุกคนอันร้อยหกสิบบาท แต่ว่าห่านนี้ร้อยเก้าสิบบาทก็เลื่อนกันหลายเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิบ่ได้ซื้อเนาะอยู่หลักสามสิบห้าสิเมื่อซื้ออยู่ปักซ่องบ้านเฮาพุ่นแหละ แบบคิดว่าอยู่พุ่นน่ะแพงแล้วก็อันนี้มาซื้ออยู่พี่มาซื้ออยู่พี่ก็ยังแพงคือเก่าเนาะทุกคน แบบมันมีห่านที่ว่ามันราคาถูกเนาะแต่ว่าบัดเฮามาแล้วเขาจะปิดห่าน มันเป็นตรุษจีน เดี๋ยวเราก็เดินทางมาบ้านนี่นี่แกรถเป่ามาคือเก่ามื้อนี้นักก็นักแต่บ่ต้นทางหลัง
โอ้
<laughs> ผู้เดียวนะนักรถ <laughs> ทิมไว้แถวนี้เป็นยังทิมไว้แถวผู้สาวบ้านนาเตยนี่ทางหน้าเนี่ยเป็นบ้านนาเตยนะทุกคนทางแหว่ชาวบ้านนาเตยเป็น
เก็บเค้กแล้ว
เป็นบ้านผู้สาวอันบ่ต้น
ไอ้ก็บอกในกล่องมัน
อืมของมันนี่นะทุกคนนี่บอลเขาเจ้าหับสื่อมันอ๋อลายลีปีนี่เนาะโอ้ลายอหลีเต็มอยู่
สันทับซื้อมัน เที่ยวกินกล่องมัน
ผู้ฮับ
มันเรื่องช่องของมาขายพี่บอก
เอออยู่แถวน้องสองห้องอยู่แถวอันปุ๊บ้านนาย้อนพุ่นมองเอาไปอยู่เมืองอาจสะพรก็ยังมาขายอยู่ในนี่ มาขายอยู่ในหลักสามสิบห้านี่บ่อนเดียวเนี่ยเขาจะรับซื้ออยู่ประมาณสาม
เอาแบบน้อยๆก็ได้
ฮอดปักซองอ่ะเนาะทุกคน คือสิได้เอาอยู่หานนี่แหละ
เอาใหญ่ๆรถเปิดใส่เปิดใส่
ว้าว
นี่กับตัวนี้ ผู้วัดตรงแนวนี้มันจะบ่เปื้อนบ่เปื้อนเออ
ปูวัดต้องเอาแบบนี้บ่อ๋ออันนี้ราคาร้อยเจ็ดสิบคือกันเบิด
แปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ค่าห้องน้ำร้อยเจ็ดสิบถ้าผู้เฮือนละร้อยแปดสิบ
ลดได้ทำไร
ก็เดียวว่าร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยเจ็ดสิบคือกัน
อ๋อ เอาคนละแนว
งามอยู่แบบนี้บ่แบบนี้บ่
ถ้าว่าอันบ่มักแพงก็มาทั้งเพ
ว่า
ว่าต้ม
มัก
นี่พี่ร้อยห้าสิบมาเบิ่งร้อยห้าสิบอ่ะ
มักตัวแพง มักตัวแพงนี่นะ
เดี๋ยวมาเบิ่งมามาเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งบ่ค้างเอาก็บ่เป็นหยัง
อ๋ออันนี้ร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่เราหาซิ
ร้อยห้าสิบนี่พวกนี้นี่ นี่ก็งามนี่
ตัวนี้ราคาร้อยห้าสิบเนาะ
แมนแมน
รุ่นนี้ได้นะเขาได้สัน
ร้อยแปดสิบ เออร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบปูปูผนัง
บ่ผู้พื้นนี่เลย
ปูพื้นคือกัน
เออ
อ้าว มี ทั้งร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบอันทางนั้นนะร้อยเจ็ดสิบ
ถ้า อันนี้เว้าเป็นความจริงเบื้องหน้ากะโลไทย
อ๋อ
เบื้องนี้หันกะโลเวียด
อ๋อ
อันนั้นได้จ้ะ
โคโลเวียดกับโคโลไทย
ห้าสิบไปได้จ้ะ
ฮะ
ห้าสิบของเวียด
สิบต้องเรียน
เวียดหมดนี่พวกนี้เวียดหมดหาว่าเวียดกับเวียดเกรดดีเกรดเอ
ก็การรายงามคือกันอยู่ตัวนี้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
อืมอืม ลองแจบบูว่ามันจังได้จังได้แล้วก็แล้วแต่ลูกค้ามาก
คูณมึงดูฮะ ห้าสิบหกแผ่นเอ้ยห้าสิบหกกับ
ห้าสิบหกแก๊ส
เออ
เอาตัวได้เอาราคานะ
ร้อยแปดสิบ
สถิตร้อยแปดสิบคูณห้าสิบหกดู
คนไปงั้นกีบก็จะ
บัลแล้ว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 คุณ
ว่าตัวต้อง
ตัวนี้เป็นลายใหม่ใหม่ก็ก็คูณ
ตัวนี้แหละเฮ้ยเขาโอ้เขาแจก ไปทุกอย่างนะ เอาไปเนาะ
<coughs>
เอาเอาชามชุบน้ำตาชามชุบน้ำตาลนี่แหละสถิตอ่ะเขียนบิน
สีนี้สีนี้ก็งามอยู่แล้วเนาะหักเอาสี
เออแล้วแต่ขยามตัวนี้ก็เอา
เอาสีตัวใดก็ได้สีตัวมันบ่เปื้อน อันนี้
เรื่องมันไปได้
สามสุกน้ำตาล เอาตัวนี้นะทุกคนถืออยู่แผ่นละห้าสิบแปดพันกีบ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะทุกคนตัวนี้เป็นของมาตรไทย ส่วนตัวทางนั้นเป็นของเวียดเนาะทุกคนตัวนั้นร้อยร้อยห้าสิบบาท <laughs> เติมแน่บ่อยากได้
ทางช้างจะมีแต่ผู้อยากทางนะ
<laughs> จะไปจ้อสั่งง่ายๆ
เออ
อันนะเอาท่อหาได้เด้อ
ทั้งเบิด
ท่อเศร้าหา
หาหาสิบหกเนาะหาสิบหกกล่อง
หกสิบ
ราคาร้อยเจ็ดสิบห้า เงินบาทนี่เก้าพันแปดร้อยบาทเงินกีบสามล้านสองแสนแปดสิบสามพัน
ไปวัดให้เคย
ฮะ
ไปวัดให้เคย
เสียวกันได้ต้น ถ้ามันให้เลือกนี่ โอ้บอต้นเลือกรีโวเนาะทุกคนใกล้ๆกันนะแลนด์โรเวอร์ บอต้นบ่เอา มันเปลืองน้ำมันบ่ต้น
บอกแพงโพด
เอามันแพงโพด เดี๋ยว
อ่ะ
สาวสะพอนนั่นนี่เนาะทุกคนอ๋อ
ไอ้ก็
มาใส่สุดเหลืองค่ะแต่ฮะ
สายเหลือง
สมัครได้
ไปยังกันนี่นะไปยัง
มาส่งของ
ส่งของโอ้ตำรวจจับเลย
บอก สมัครอะไรบอก
อืมไข่แต่เท่าไรตุ้ยนี่นะ
ฮะ
เคย
แต่เท่าไร ไปไปบอกกินสินดาดจากมือสิเลียง
ไปก็ไป
บอก บอกแม่สมัครอะไรหลักฐานนี่นะ
ดอกจันหนึ่งสามหนึ่งดอกจันห้าสิบหกมาซื้อกระเบื้อง
มาซื้อหยังนะ
มาซื้อกระเบื้องแล้วก็ เรายังไปซื้อใดท่านในเมื่อ
ยันหนึ่ง สามหนึ่งแต่ไกยัง
จักโมงเมื่อนี่นะ
เอ้า
มาเลยนะ
เลขห้ากับเลขหก
หกโมงหอดเทือน
จงของ
ยัน
ก็คือว่าขายหมูขึ้นได้ขายไข่นำ
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างขายรถ อันนี้บ่รถรถจ้านะ
อ๋อ
ว่าหายหาเขา
สมัครสมัคร
แม่ก็ได้ไกล
ขายฮะ
แม่เท่าไหร่
แสนเช้า
สมัครเด้อ
ฮะ
แสนเช้า
แสนเช้า
มาหนึ่งแต่หนึ่งก็แค่แค่สี่
สามสี่พัน
แม่
อืม
แค่สี่
เดี๋ยววันนี้เฮาสิ เป็นอัน คนขับรถอันนี้นะทุกคนจะบอกเด้อค้าได้มันหนีเด้อ
ว่าชื่อเล็กตะปูแน่แม่ว่า
ขับเป็นอยู่ตอนนั้นนี่ ยังเป็นอีหยัง วัดบ้านนาอุดมไซวะนี่เนาะทุกคนซื้อแล้วแล้ว ซื้อสีนี่อันสีสามซุ่มน้ำตาลซื้อสี
เขาเห็ดหยังบ่อันกับคอบแทบแคบนี่นะ
อันนี้ตลาดแรง
โอ้ยยังมาแรงมาจะมาเบิ่งที่
ตลาดแรง เมื่อนี้รู้สึกว่าแล่นชิ้นนิ่มๆเนี่ยเพราะว่าแบบมันหนักนะหนักรถเรา ความจริงนะรถเรานะแก่ได้หอดพันกล่องเนาะทุกคน
ส่งไปให้เราเบิ่งแล้ว
แต่ว่าต้องแก่หลายๆเที่ยวส่งแล้ว กลับแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้บ่ได้มาล่มสาวเนาะมา
ไป อะไรเนาะ
เวียกมางานมาเฮ็ดเพื่อส่วนรวมโดนๆเทื่อสิเห็นอันเฮ็ดความดีเนาะทุกคน ความจริงก็เป็นคนดีอยู่แล้วแต่ว่าแบบเฮาบ่อยากเปิดเผยหั้นนะเฮาเฮ็ดแบบลับๆเฮา <laughs> แม่นบ่ว่า
ย่องไปเจ้าว่า
เดี๋ยวบัดเมื่อจังมาเบิ่งเนาะทุกคน <laughs> ฮอดวัดแล้วเนาะทุกคน ฮะ ในนี่ก็ได้คันบ่กีด ถอยถอยถอย
เอาอีกทิเก็ต
โอ้แตกแล้ว
แตกเด้อ
แตกกับบ่เป็นหยังดอกหายก็เสื่อม
ร้อยปะ ย่างก้อนเห็นไหม เอาเลยอยากย่อได้เก็บเอา
บ่เฮาบ่ได้หายใจช่วยดอก นี่เราทุกคน การทำบุญนะมันยากแต่ว่าถ้า
เอาซ้ำปู
<laughs> การทำบุญนะมันยาก หัวหยอกเอื้อยเรา
ไปไปไป แตก
จะกล่องละเท่าไรเดี๋ยวเราจะตั้งกล่องไว้ฮะบ่ต้นย่อซอย <laughs> บ่แตกดอก เอาเพื่อเทื่อละกล่องก็ได้เทื่อละซองก็ได้หากหมอต้นหมอเป็นวัยรุ่นหมอยังแข็งแรงอยู่เทื่อละสามก็ได้
โย่
เอากับวัยรุ่นคือกัน เทื่อละอันมันจะบ่แตก
เอาแค่เกิดอยู่ซะ เอาเกิดกูไปเบิ่ง
ตัวฮาซื้อนี่เป็นนั่นยี่ห้อจากัวนะทุกคนเป็นของไทย มาตรฐานมอก
เอาแต่ละกล่องนะ
คือทอมต้นเหรอวะคือว่าเอาไปซอง
นะ
นี่เราทุกคนเบิดแล้วโอ้ย ฮอดอยู่ประมาณห้าสิบหกอันดับมันด้วยต้น นี่เราทุกคนทั้งเบิดห้าสิบหก กล่อง รวมเป็นเงินกับเก้าพันเจ็ดร้อยบาท แต่ว่าเราบ่ได้มาปูอันบอนนี่เนาะทุกคนเราไปปูบอนพุทธบ่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่ง อันนี้เป็นวัดวัดบ้านเฮาเองเนาะทุกคน วัดบ้านนาอุดมไซวัดบ้านบ่อต้น <laughs> บ้านนาอุดมไซบ้านเฮาเองเนาะทุกคน อัดประตูเด้อ
เออ
ผู้ได้ออกกำลังมันน่ะอัดเนาะ <laughs> ให้หยอกซื่อๆเนาะทุกคน อันสิเป็นกุฏิกุฏิหลวงพ่อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบอนที่ว่าเฮาสิ ซื้อกระเบื้องมาอันไว้ปูเนาะทุกคน หัวทั้งเทิงคือ สลองกันแท้ นี่เนาะทุกคนบอนที่ว่าเฮาสิเอามาปู ตัวที่ว่าเฮาก็ซื้อกระเบื้องมานี่เอามาปูนะบัดนี้ นี่เนาะทุกคนเป็นกุฏิหลังใหม่ตัวนี้น่ะ เงินที่ว่าใช้ในการสร้างอาคารนี่มันได้จากเงินพระป่าตัวที่ว่าสลากไทยลง YouTube เนี่ยทุกคน แบบเขาจะเอาอัน คนบ้านเฮานี่แบบไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็เลยระดมเอ่อระดมน้องระดมพี่ระดมน้องที่ว่าเฮ็ดงานนำกันเนาะทุกคน คือแบบเอามาเฮ็ดได้อันกุฏิหลังนี้ก็คืองบนี่ทั้งเบิดนี่นะ แสนกว่านะทุกคนแต่ว่าบ่ฮอด บ่ฮอดสองแสนหรอกประมาณแสนสาม แต่ว่ากระเบื้องนี่ เป็นเงินที่ว่า แม่ตู้เนาะเพิ่นแบบ ฝากเงินมาให้ซื้อกระเบื้องมาถวายวัด มาเฮ็ดกุฏินะทุกคนก็ตกเป็นเงินอยู่ สามล้านสองแสนกว่ากีบ ทั้งเบิดนี่ห้าสิบหกกล่อง ก็ต่อไปก็สิเฮ็ดพวก นี่เนาะทุกคนพวกบานประตูอันนี้แต่ว่ายังมีเงินเหลืออยู่เนาะทุกคน ก็คือสิได้เฮ็ดพวกบานประตูอีกบ่โดนก็แล้วอีกบ่โดนก็คือสิได้ขึ้นอยู่ ปะกลับบ้าน เสร็จภารกิจมื้อนี้ทุกคนมาเฮ็ด มาทำความดีแล้วต้นว่ามาเฮ็ดบุญ พาบ่าวต้นมาเฮ็ดบุญ
ไปที่เขากระตูก่อน
เป็นได้ต้นเฮ็ดบุญแล้วเหรอรู้สึกแนวใด รู้สึกแนวใด <laughs> รู้สึกยังออกฮ้อนอยู่